สวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะเลยพามาชมสวนลุงพันธ์ที่จังหวัดพัทลุงกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะลุงพันธ์
ดีครับ
ค่ะ ค่ะนี่นะคะนี่คือบ้านลุงพันธ์ที่ค่ะตอนเดี๋ยวเราจะไปสวนกันค่ะ มาสวนลุงพันธ์อยู่ไกลจากบ้านกิโลได้คะ
ก็ประมาณกิโลหนึ่งกิโลครับ
ค่ะ
หนึ่งกิโล
งั้นเดี๋ยวเราไปชมสวนกันเลยนะคะ
กับกับ
ค่ะ มาเลยค่ะ
ไปเลยครับไป
ไปกันค่ะไป นั่งรถนี่นั่งพันนะ
เออหนังทะเลหนังรถของโป๊ไปรถ เอาไปอะไป
พันกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสวนกันเลยค่ะ ค่ะเชิญเชิญลุงพันธ์พาไปชมที่ค่ะ
ครับครับ อันนี้ไอ้ไอ้สละตุมาลีนี่คืออายุ สองปีครึ่งกันเนี้ยเนี่ยเดิมอกนกกันเนี้ยเนี่ยอกนก
โอ้นี่ นี่คือซ่องปีขึง
ต้องปีครึ่ง <coughs> ไอ้ในด้านนู้นคือเราเจอ เจอมารุนก่อนก็ไม่กี่ตอนจากไปนู่นต้มกินได้เลยลูกลูกแหละแต่นี่มันมันอยู่ละ
ค่ะ นี่นี่ตอนต้นซื้อนี่ซื้อตอนพอเมล็ดหรือว่าหรือว่าตอน
เจอตอนปั้นมาสามร้อยแปดสิบบาทต่อตอนนั้นนี่
สามร้อยแปดสิบบาทต่อตน
มันซึ่งในในในแปลงนี้มีอยู่ประมาณสามสิบห้าต้นในแปลงนี้
อ๋อ ซึ่งซึ่งตอนเมียหรือว่าตอนผู้เรารู้ได้ใช่ไหม
ตอนตอนปูนี่เราต้องดื้อปูกำมาเดียวปลาไปเลยไอ้ปูกำตัวเดียวปูกำเดี๋ยวเราผสม
อ๋อโอเคโอเค ค่ะเล่เล่ใบนะคะใบเขียวมากเลยค่ะ
เออนี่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 ประมาณประมาณเดือนหนึ่งก็ได้ต้มนี่เดือนหนึ่งต้มมังแล้วนะต้ม
อ๋อนี่ ช่องปีครึ่งก็ได้ได้เป็นเริ่มเป็นแล้วนะคะเนี่ย
เออต้องปีกถึงนี่เออเนี่ยนะเออ
โอ้
มัน
ต้นปลูกได้เป็นมากเลย
ซึ่งอันนี้ปลิกปลิกอันนี้ปลิกวงยาว
สีอะไรนะ
วงพวงอันนี้ปลิกปลิกปลิก
พริกซีลอนไหม
ปลิกใต้ปลิกใต้ปลิกใต้วงยาว
ซีลอนไหม
มันเนี่ยเนี่ย
เอ่อพันธุ์ซีลอนค่ะ
เออที่ร่อนเนี่ย
นี่นี่อยู่แถวได้ได้ตอนนี้
อันนี้เราเดือนประมาณเดือน
ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ
มัน
เลยต้นก็งามนะ
มัน
เรื่องนี้กล้วยมีกล้วยกล้วยอะไรอย่างปันนี้
กล้วยก้อยนี่นี่เลยเรือเริ่มออกมาดิมัน
กล้วยไข่นะ โอ้โน่นโน่นเป็นลูกแล้ว
นี่ประมาณที่มาวันนี้ก็เราตัดใต้ได้
อ๋อค่ะนี่ก็ได้ค่ายอยู่กันนะกล้วยไข่
ใต้กันมาประมาณเดือนนึงก็
ค่ะ ซึ่งนี่มากใช่ไหม
เดือนมากครับซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งนี่ตะละอินโดอินโดไหนเนี่ย
อ๋อนี่สลัดอินโด
กับกับตรงนี้ตอนไอ้นี่ตอนโกโก้
โอ้ โอ้นี่มีต้นโกโก้กันค่ะ
กับนี่โกโก้
นี่นี่คือหลุงพันปลูกแซมถั่วเลยนะ
อันนี้มันกลับมันแบบยากมันอยู่แต่ว่าอะไรกันนะมีหรือเมานี่นี่
ค่ะนี่นี่นี่นะคะ
อันนี้ตอนโกโก้
เอ่อแกแกปลูกอ่า
โกโก้
ถั่วเลยก็คือมีมีสละอินโดมีสละสุมาลีมีมากมีกล้วยมีโกโก้
มีมาก กับกับมีโกโก้
ไม่ลุงพันกะระยะไหมว่าควรปลูก
ก็โกโก้ในระยะประมาณที่คุณเต้เนี่ยโอเคแหละแต่ว่าเราถือว่าโปรแกรมในว่างอันนี้คือมันได้อยู่ระมอกันเพราะบนนี้มันไม่จบด้วยดีแจง
ระยะเท่าไหร่จะได้ ค่ะ อ่าก็คือ ให้มันมันอยู่รวมกันได้
กับกับมันจบด้วยดีแจงเนี่ยเนี่ยนี่คือ
นะคะ ค่ะนี่นี่ปาล์มมันกันไหม
กัมโปเดี๋ยวเราไปต้มตะละอ่าตุ้มมาลีเนี่ย
โอ้นี่ต้นกำอะไรต้นกำค่ะนี่คือกำปู
กับ มันหนมเมียไม่ได้กัมโปไปต้มกับตุ้มมาลี
นี่นี่ชอบทำอะไรมาเลยดอกนี่ดอกกำพูนะคะ
เนี่ย ดอกอันนี้ดอกเออ นั่นนะใน
ซึ่ง
แต่อันนี้จวงนะจวงประมาณช่องปีช่องปีมันจะไอ้ไอ้ไอ้นกขึ้นมาแบบนี้แต่พอปีหลังๆมันจะออกแต่แต่ดอกมันไม่มีตัวนี้มาดอก
นี่นะคะ อ๋อ
นี่ตัวนี้เราเดี๋ยวโกนนะเพราะว่าต้นตามรอย
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> ที่ตามรอยตามรอย
โอเค ตึงตึงไก่นี่จะนำไปผสมกับสละสุมาลี
<coughs> มันเนี่ยกับไปพรม
อ๋อไอ้เข้าใจว่าต้องปลูกสละผสมกับสละ เราเราเอาตำผสมสละก็ได้
ไม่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  ไม่คือนี่ตัวนี้ได้แหละแต่เราต้องต้องดันให้มันแตกเอากี่ต้นที่อยู่ในนี้เนี่ยเนี่ย
อ๋อได้ได้ได้
นี่พอดันแตกกี่ต้นจะก้าวหน่อยนั่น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 
อ
จะกี่ต้นมันจะอยู่อ่าอ่าเนี่ย
ืมค่ะค่ะค่ะ
ซึ่งถ้าเราปล่อยมันทุกเองคือมันจะรวมแม่นี่นี่คือกี่ต้นมัน
ค่ะ
เออเนี่ย
อืมเนี่ยนะคะนี่ปลาปลาของเตือนกันเลยตอนนี้นี่
ปั๊มกับมันกันปั๊ม
ปลานี่มีพลาวนะคะเนี่ยนี่ค่ะ
ปั๊ม เปล่า เปล่านี่เปล่าหน่อม
พลาวคือ ตรงนี้ไอ้ไรนั้น
อันนี้ร่อนปลูร่อนปลูนะลุง
นู้นนู้มีเรียนกันลุงเรียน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 มีเรียนกันนี่กี่ปีเรียนตอนนี้
เออเรียนนี่เรียน เรียน เออนี่เรียนตอนนี้ก็ประมาณอายุสองปี
โอ้เลยสองปีนะ
สองปีสองปีอ่า
นี่บัวเกยกินเร็วนะคะเล่นี่ก็ชอบตอนนี้จังเร็วนี่
สองปี ก็เราเราปลูกผสมผสานนะ
ค่ะ
มัน ซึ่งไอ้นี่ปลูปลูจะได้กินอยู่ตั้งปีเลย
นี่นี่พลู นี่พลูก็คือต้นเก็บค่ายอยู่กันนะ
แม่ มันได้เก็บได้ตั้งปีเลยตลอดเลยมีตามที่ปี้แล้วปลูนี่กิน
โอ พลูนี่กี่ต้นนะเป็นพลูกี่ต้น
ปลูกก็ตรงนี้ประมาณสักห้าโลหกโลนะหรือ
โอ
เจ็ดโลป้ระมาณเจ็ดโลคุ้ม
โอ้จังโหจังรอยพุ่งกันนะ
เออเจ็ดโลได้อ่ะมัน แต่อย่างนี้เปลงของเราเลยก็จริง
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เลยก็เลยก็เลยปั๊มนิดนึงก็มาเลยปั๊ม
โอ้ได้ได้
มาเลยเร็วเลยเลยปั๊มอยู่ตอนนี้
นี่ปั๊มส้มมันนี่
ใช่นี่นี่นี่
นี่นี่นี่
เลยเลยปั๊มแก
มัน
งามมากเลยลุงพันธุ์ตรงนี้คันนี้นี่ขนาดเราปลูกพื้นที่ไอ้อื่นเนี่ยเราเราปลูกเต็มนะ
มัน อ่ะ คือ คือมันจะกินในในนี้นะคือเราใจปุ๋ยนู้นก็มันไปกินกันมันช่วยกันกินกัน
อืมนะนะ
มัน คือ
ช่วยมากเลยค่ะ
มัน อันนี้แหละปลูปลูเพราะว่าปลูป้านมันอยู่ที่ร่ม
โอ้เป็นดอกมา ใช่
ช่วยมา
คือพลูมันต้องการร่มเงานะเราก็มาปลูกในสวนปาล์มในสวนสละ
เรามองมันมันมันเรามองเออมัน ถึง มัน
ในสวนเนี้ยสวนผสมผสานนะคะแบบเนี้ย
เออ เรื่องอ่ะ
เนี่ยค่ะ
ลงยาให้ได้แต่ละตารางเม็ดตารางนี้ไว้เป็นเบียร์เม็ดนี้ตรงในเจงเงินตรงนี้นี่มีเท่งก็คือโปรโกโก้อ่ะเนี่ย
ค่ะ ช่วยหน่อย อ่าค่ะค่ะ
คือโกโก้มาเก้าอ่ะขอตรงนั้นมีเท่งตรงนี้
เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ว่างนิดนึงค่ะเขตหลงโกโก้
คือเราจะจ่ายให้เป็นประโยชน์ได้เม็ดเลย
นะคะ ค่ะ
เนี่ย นี่ขึ้นช่วยตอนนี้ขึ้นช่วยมากเลย
คือ ทุกพื้นที่ของหลวงพันธุ์คือต้องให้เป็นประโยชน์ไอ้มด
เป็นประโยชน์เม็ด
ค่ะโอ้ซึ่งเรา
นี่ อนาคตพอปลูตายก็ไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเต้น
โอ้นู่นนู่นข้างในทราบไหม
มัน โกโก้กันนะคือเราจะเต้นนะเต้นบอกว่าปลูเม็ดอายุก็
มีโกโก้ นี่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 ค่ะ
ปลูโกโก้ตั้งไว้เลยเออมันมัน
นี่นี่นี่ ปลูกโกโก้ตั้งไว้แล้วคือต่อไปพอพอพลูนี่ตายก็คือโกโก้จะขึ้น
เออคือเราจะ มัน เราจะดูแลนู่น
นี่ นะคะ
ซึ่งกลางเหมือนแต่นี่นะลุงลูกโตตัวดำปีนี่เกลือมันเกี่ยวบน้ปาม
โอ นู่นนู่น
อืม
ปัดหย่อนแซงนะคะ
เออมันนี่นี่
ค่ะ
ตอนนี้ดำปีจะได้กินนะวะมันขึ้นไปอยู่บนปามเลยนี่นี่ขึ้นไปแล้ว
ไปใต้จากแม่ใต้ใต้ อ่า
คือเป็นปืนก็ได้มันมีประโยชน์เม็ดเลย
โอเค ค่ะตัดก่อนนะ
มัน
รอนั่นเนี่ย
กูกู
นี่โตนะคะโตแกว่าปลูกผลกล้วย
เดี๋ยวนี้ไอ้นี่
ไว้ว่ายกเม่งแกว่านะคะยกเม่ง
นี่ อันนี้พุทธยางนะพุทธยางคือมันจะทุ่นปั้นแล้วดอกไปถึงเอาลุงเอามา
พุทธช้าง
ปลูกไว้แกงกับบุญหัวง่วนไอ้กินดีมัน
อ๋อนี่พุทธช้างนะคะ
พุทธยาง
ตอนนู้นพุทธนะแต่ว่าก็เก่งนะ
มันก็ก็จะแกงตอนปันนี้นะตอน
ค่ะ
ก็ป้า
ค่ะ
ป้ามาจึงเอาทรายมันแกง
ค่ะค่ะอ๋อค่ะ
มัน ไอ้หลังพึ่งหลังนี้ได้ที่ที่ขวดนี่หลัง
โอ้นี่หลังเนี่ยที่คุดเลยจังหวะ
ได้ช่องได้ช่องปั้นนี่จะพอหลังนี้
หลังหลังนี่ร่องปั้นจังหวะ
ช่องปั้นอ๋อแค่ทำหลังพึ่ง ได้ที่ขวดได้ช่องปั้นหลังนี้
หลังนี้ อ่า
อ๋อก็ทำหลังพึ่งกัน
อะไร นี่ปอจับบนเดียวกันไปเลยมันก่อนมาลาปีน้าไม่เกี่ยวจบเลย
อ๋
อ๋อ
จบ จับ
ค่ะคือปีนู้นเหรออืม
มันมัน จะได้เบียร์เนี่ยปลูกได้ตลอด
อ๋อค่ะ
เรื่องกลางบนกับกล้วย
ข้างบนกลวย
เราไม่ต้องกึ่งตะเล่มมันบนนั้นมันจะติดใจรมกันเองเลย
มัน แต่ว่าสัตว์ส่วนอื่นก็ต้องขึ้นขึ้นสะเลนนู่นนะ
มันมันนี่เราจ่ายบนประโยชน์นู้นเลยกลางบนกระเบีย
มัน นู่นนพลาว
กลางบนเบียกลางหลังเบีย
เออข้างบนเบียร์ข้างหลังเบียร์นะคะ
เบียเป็น เบียเป็นไหม <laughs> สู้เลยกลัวเดียว
<laughs> สูตรสูตรก็หลุงพันนะคะข้างบนเบียร์ข้างหลังเบียร์ค่ะ
อะไรเบียเป็นคือต้องเอาเปลือยได้จากกลางบนกลางหลัง
เออ เออนะนะค่ะ
ซึ่งมัน
เนี่ยเนี่ย
มันอยู่ตัว
สังเกตนะคะ
ตัว
ก้องแกคนเหมือนกับอีเคเคกันเลยอ่ะเนี่ยนี่สละอินโดนั่นกลวยห้อม ไอ้นั่นสละสุมาลีนั่นพลู
แต่ นี่ กล้วยเราได้กินก้อนแล้วนี่คือพอต่อไปพอไอ้พวกนี้รับผลแล้วก็เราโอ้กล้วยออก
ค่ะ ออกกลวยออกอ่ากลวยหมดอายุพอด
มัน พอตอนนี้มันต้องการเอาเรามองนี่มาเล่ไอ้กล้วยเล็กมือนั่งเนี่ยมันง่ายจะเรือน
ี ค่ะ โน่โน่นอะไรกลวยแบบนี้นั่งค่ะ
ตัวนี้
นู่นนู่นเหรอไม่รู้เลยเห็นไหมแต่ว่าข้างในไปค่ะ
นี่น้อยลุง
ดูฮะ
ค่ะ
ในมือหน้า
เล็บมือนั่ง
นู่นนู่นเลยนะซึ่งนี่คือ
ไอ้ยากัน
ฮะ
ระบบน้ำมักก็ลุงพันนี่คือระบ
ชา กันชา
นี่เรานี่ระบบน้ำมัก
บน้ำมัก โอ้ระบบน้ำมักค่ะ
เรื่องตอนเดี๋ยวเราเราอีกน้ำมักไปคือเราเปิดเครื่องโปรคนเราเปิดว่าตัวนี้นะไอ้น้ำมันจะเข้าไปในตั้งนี้
ค่ะ
พอน้ำเข้าตั้งนี้เต็มเลยก็เราปิดว่าตัวนี้
คือน้ำมักนี้
ปิดว่าเสร็จถึงก็พอเราเราใช้น้ำมักอันนี้ถึงเราไปปล่อย ปล่อยว่าตัวนี้ไอ้เครื่องมันดูดขึ้นไปถึงเข้าในตัวนี้อ้อยอ้อยโค้งจะทำมันตรงไปเรา
ค่ะ อ๋อ คือผสมกับน้ำที่รดรดต้นไม้
กับกับ เราไม่ต้องไปป้านมันเหนื่อยเรื่องเราใจกี่คุ้มืก็เราดูแล้วเปิดว่าว
อ ม อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เปิดว่าวเลยใจกี่คุ้ม
อ๋อค่ะ
ย่อมย่อม
โอเคเลยนี่เก่งจังนี่เติ้ลเลย
นะ อันนี้ ปีกับโลกไอ้ในต้นป่ามันกัน
ค่ะ
มัน
สามปีเนาะใจดีจังเลยค่ะ
มัน แต่ถือว่ามันก็โอเคนะสมบูรณ์นะอยู่
ค่ะสมบูรณ์ดีเดี๋ยวเลยค่อยมาอีกทีตอนเรียนเป็นดีไหมเนี่ย
ตรงนี้ตะละ ตะละเจ้าหมาลีตอนนี้มันต้องปีเป็ด
โอ้นี่เป็นแล้วเท่าไหร่ตอนนี้
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้ตัดได้กินแต่เดี๋ยวอันนี้ตัดได้แล้ว
ค่ะ นี่เป็นแล้ว
อันนี้ปลาร่มเหล็กปลาร่มเหล็กวันตี วันตีสาม วันตีสาม
นี่นี่นี่เป็นรุนแรงใช่ไหมคะ
มัน
นี่นี่ต้น
วันนี้นี่อันเลยวันตีสามเดือนได้แล้ว
สามเดือนสิบเอ็ดค่ะ
สามตับ ตับที่เบ็ดโอเคละกินได้ละประมาณนก
ตับสิบเอ็ด นี่นี่ นี่กินอะไรเลยไหมหนูพัน
กินได้เดี๋ยวเดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวกินได้กินได้
นี่นี่เก็บเก็บไปด้วยนะ
เก็บเก็บ
อยากอยากชิมเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตัดให้เดี๋ยว
ค่ะค่ะ
ตัดได้
ได้ได้ได้อยากชิม
มันมีว่าหนุ่มเปรี้ยวเลย
ข้อนอกรวยเล็บมือหน้าผม
เขาว่าเขาซ่อนว่าให้ให้แกถังจากตูดมันนะ
ได้เดี๋ยวก่อนกูได้ตัวเดียว
เล็บมือหน้าผมชอบกิน
ไหนอะ
ได้ได้ได้
ช่วยมา
นี่จะเข้ามาเลย เรา
ลุงพันลุงพันชายชายปุ๋ยเคมีไหม
มันเราด้วนตีได้นี่ด้วนตีได้ปุ้ยปุ้ยไก่มีกระจายปีเราต้องกลางนี่หนอกันโดดใจกี่เคยกี่เคยเม็ด
ที่ไก่ยัดเม็ดเหรอ
กับน้ำมักไอ้ตะหมีมันมัน
อืมค่ะคือลักๆก็คือขี้ไก่ยัดเม็ดกับน้ำมัก
กี่เคยเม็ดน้ำมักมัน
ปุ๋ยเคมีปีละสองครั้ง
กี่มีช่องกลางได้ชุดที่มาที่มาช่องกลางคือเราตกใจมั่งนะเนี่ยประมาณช่วงช่วงปีช่วงปีเจ็ดใช่ป่ะประมาณนั้น
ค่ะ อ๋อ ต้องปีเจ็ดเดือนค่ะ
เราเราเจอที่จำที่ตอนเนี่ยคนไม่เบียงเป้ง
ค่ะ
เป้ง
นึกก็วายก่อนเมื่อกี้ตอนนั้นลุงพัน
วายด้ามตอนอย่างรู้วายเกินไม่ได้มันมันมัน
มาทำตอนนะ นี่คือตุ้มาลีกัน
ชุมาลีเป็นนะชุมาลีล้วนๆเลย
นี่สองปีกับกี่เดือนนะ
ช่องปีเจ็ดอันนี้
เจ็ดเดือนเลยค่ะเป็นจัง
เออมัน เราเราจะรับเข้าไปนู้นตั้งแต่นู้นนู้นมันต้องปีถึงบ่เราแต่ก่อนไม่เบียร์เจอต่างปีนั้นเป้ง
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ต้องเย็บที่รอยนี่เป้ง
นี่คือต้นรุนเล็กๆไอ้ปลูกนะ
มัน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  วันก่อนเรายังเลี้ยงโก้อยู่เลยแต่แกเลือกแล้วเหมือนโปรมัน
โอ้ งามงามมากเลยของแก
เนี่ย
เลยใบแล้วเนี่ย
เออมัน ก็ดินมันหลุดหรือว่าดินดีนะนี่
ไม่สังเกตนะคะระบบน้ำจะมีถั่วเลย
ระบบน้ำตัวนี้ต้องยิ่งระบบน้ำมันต้องมีดอกปลานะมันไม่ถึงนะ
ระบบน้ำคือหัวใจนะคะหัวใจของการทำสวน
ระบบน้ำคือมันต้องอยู่ตรงมุมไม่อันตาเดียวมันกว้างมันแบบตอนมันเยอะจึงแบบมันไม่ตัว
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เรื่องโลกมันจะไม่ดีนี่นี่เลยน้ำมักรู้ตาเดินขึ้น
ค่ะลุงพันธุ์นี่ได้ทำรายได้ธุรกิจได้ไหมอ่ะตอนตอนนี้ทำมาสองปี
รายได้ตอนนี้ก็มันอยู่ในประมาณ เบิ้ลแปดเราเดือนเบิ้ลแปดถึงเบิ้ลห้าถึงเบิ้ลแปดหรอเราได้ รับจากร่น อ่าว่างไอ้ไม้ที่เราปลูกไว้ได้รับผลคือ
ค่ะ
เปิดคือต้นปลาร่มจะได้แล้ว
ค่ะก็คือ
กล้วยได้ปาล์มมันนั้น
กล้วยปาล์ม
กล้วยปาล์มปลู มันกล้วยปาล์มปลู
พลู ค่ะ
ก็เราได้จากตรงนี้
ขอถ้าว่าอะไรอยากมาเป็นปีครับไม่จากรุ่งแห่ง
คือได้จากช่องรายตรงนั้น
มันมัน
ช่องช่องรายตรงนั้นอย่างเดียวนะ
มันเออมันในรวม
ไม่ไม่รวม
ตั้งแต่เป็นเส้นเลี้ยงปลากันแล้ว
รวมไม่รวมในแปลงต่างเป็นประมาณ
ค่ะ
เป็นช่วงจะลาประมาณสี่รายเดี๋ยวจะละเนื้อเนื้อมันสี่รายแต่ตรงนั้นมันคือไอ้นมมังหลากหลาย
แต่ว่าตลาดนี่เรายังไม่ได้พ้นที่นะ
ไม่ตีไม่ตีครับ
ค่ะ
แต่เราเราตรงนั้นเลยมามาจ่ายจ่ายคุณขาปุ๋ยขาขี้เคยจิ้วอ่ะ
คือ อืม ค่ะ
เอาจาก ไอ้เปิดติดใต้เราโม่ตรงนั้นเลยมาจ่ายมัน
ค่ะ ก็คือมีกล้วยมีปาล์ม
ปามปลู
พลูก็คือได้ประมาณเดือนเดือนหมื่นแปด
มัน เมื่อนแปดเมื่อนเมื่อนห้าเมื่อนแปด
ต่อเดือนนี่คือว่าเยอะอยู่นะคะสำหรับพื้นที่สองไร่ที่ได้พ้นอยู่เลยนะ
นะ มันมัน มัน
ค่ะ เยอะอยู่ซึ่งทำมันแค่คนเดียวนะคะลุงพันธุ์ทำวันหกชั่วโมงค่ะ
มันคนเดียว หกชั่วโมง
ประมาณหกชั่วโมงต่อวัน
เลี้ยงกบได้เลี้ยงปลาได้เลย
แต่ร่มรื่นมากเลยค่ะส่วนส่วนลุงพันธุ์นี่อยู่คือปลูกพืชผสมผสานมีต่างต้นใหม่ ปาล์มเป็นต้นใหญ่ต้นสูงคือคือพืชชั้นบนนะคะ ก็คือเป็นปาล์มต้นสูงเลยนะคะที่ว่าข้างล่างก็คือปลูกปลูกกล้วยเผื่อเป็นร่มเงาให้พลู
ไอ้ปลูไอ้สละมันไอ้สละมันอืม
ค่ะ ไอสละไอโกโก้ เมื่อกี้มีอะโวคาโดกันค่ะ
เอากันดูกันมี
อะโวคาโดกับปลูกนะคะ
คือปลูกศึกษาเลยว่าดินมันเรานี่มันขึ้นมาจะขึ้นอนาคตมันดีกัน
ค่ะก็คือเรา
เอามาปลูกเป็นตัวอย่างคือไอ้
เราปลูกเพื่อศึกษานะ
คนมันศึกษาเบื่อของโอ้บ้านเราเป็นกันวะมันเนี่ย
ค่ะค่ะ อืมเยอะมากเลยค่ะมีมีเมื่อมีทุกอย่างค่ะในในสวนนะคะ
ผมมี
ไม่มีลูกเต้าอย่างเดียว
ไม่มี <laughs> ไม่มีลูกเต้าอย่างเดียวค่ะ <laughs> ลูกเต้าหมดแล้วแต่เป็นเดือนหมดแล้ว
เออ กับ เออ คือวันนี้เราเรียกว่าขอบคุณนะใดๆบูด็อกเตอร์ก็ได้มาจุ่มร่วน
ค่ะ
คือเราก็บายเฉยกว่า
นี่ด็อกเตอร์อายเลยนะคะเนี่ย
สักวัน เออคือสักวันนึงคือเรา ชวนลุงพันนี่โอ้ด็อกเตอร์ก็มาจุ่มแล้วนะจริงด็อกเตอร์ก็มาก่อยมาไม่จริงในชวนแต่ว่าเจอวันนี้เขาก้าวมา
ไอ้
บูตลาดก็นี่ตลาดเมืองนาโกนี่ก็ก็มาต่างต้องคน
เฮ้ยลาวไม่
ค่ะ
เธอมีความรู้กับ นะตลาดลัดควายควายไปควายปกครองนะลัดปกครอง
ค่ะ อ๋อค่ะซึ่งเดี๋ยวลุง
เขาก็มาจุ่มชวน
ลุงพันธุ์มีอะไรจะฝากถึงอ่าเพื่อนเพื่อนในที่เป็นเกษตรกรบ้างคะ
กาเตอร์ว่าอนาคตนี่เตอร์ว่าเราขอผลผลิตได้ดอกผลคือใหญ่กว่ากับดอกกับล้านนั่นเถอะ
ค่ะ
กระจายข้าวให้ดูว่าเออ ขอยมาจมตัวลุงแล้วก็คือได้ซื้อเป็นกองกว้างไม่ได้นะ
อ๋อได้ได้ได้ค่ะ
คืออนาคตนะปีหน้าอาจจะมีนะแต่ปีนี้เราดึกว่า
ค่ะ
มันยังพอเริ่มเลยนะ
ค่ะค่ะ แหล่อนาคตแหล่ส่วนนี้อีกไกลเลยค่ะเพราะว่าต้นไม้สวยมา
มัน คือเรามีปึ้งให้กินมีหนำปึ้งให้กินมีรังปึ้งอยู่รอบประมาณยี่สิบรังกับปึ้ง
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
รอบเลยในชวนรอบเลย
ได้ได้ค่ะค่ะงั้นวันนี้เลยขอขอบคุณหลวงพันมานะคะ
มัน ครับครับครับดีครับครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ